เฮ็ดเป็นคือเขาเฮ็ดอยู่บ่ บ่ได้ บัดเฮาแงกหั่นเด้ มันสิตกคันนา ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งแม่ลูกอ่อนสิตกคันนาเด้อป้าลุง แงก โอ้ย
หัวเด้เนาะ
บัดเฮาเลี้ยวหั่นแล้ว ข่อยเว้าเดียวบ่กี้นี่น่ะ ข่อยเว้าเดียวบ่หรือแงก
แงก บัดเฮาอันขับ
บัดเฮาขับแล้วเฮาเลี้ยวได้ซะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยนำหลาย เวลาเฮาเลี้ยวมันเลี้ยวยากแล้วมันตก ไปพี่น้องไปบัดนี้ หลังจากเฮาไปมัดแล้วขึ้นไปพักผ่อนหน่อยนึง เพราะว่าเฮาต้องให้มันแห้งเนาะ เฮามัดปิ้นไว้ เลยสิพากันมาขนบัดนี้ คือสิทันอยู่ละมั้งเนาะ โอ้ เบิ่งท้องฟ้าคือแจ้งสว่างงามตาอยู่เด้ เอิบ <laughs> อยู่ได้อยู่บ่บัดนี้ เฮ็ดเป็นคือเขาเฮ็ดอยู่บ่ บ่ได้ บัดเฮาแงกหั่นเด้ มันสิตกคันนา ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งแม่ลูกอ่อนสิตกคันนาเด้อป้าลุง แงก โอ้ย
หัวเด้เนาะ
บัดเฮาเลี้ยวหั่นแล้ว ข่อยเว้าเดียวบ่กี้นี่น่ะ ข่อยเว้าเดียวบ่หรือแงก
แงก บัดเฮาอันขับ
บัดเฮาขับแล้วเฮาเลี้ยวได้ซะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยนำหลาย เวลาเฮาเลี้ยวมันเลี้ยวยากแล้วมันตก โอ้ย โดย สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีอีกรอบนึง เมื่อกี้นี่พาป้าลุงมามัดข้าว มื้อนี้พามาขนเด้อ แนวใดก็ขนซ่อยกันพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้แม่น้องเตอร์คือเก่านี่แหละ มัดนั่นแหละป้าเอ้ย
บ่ มัดทางนั้นก่อน จะมามัด
อันนี้ก็เลียนแบบนี้เนาะ มันก็มา เออ เดี๋ยวมันก็แงกง่ายอยู่ดอก เพิ่นสิยู้เอาลองเบิ่ง ทางลุงจ่อยก็ยังบ่มาแต่เฮือนดีอยู่ หาก็เห็นลุงมาเมื่อกี้นี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 โมงแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ 3 โมงยัง
มันดูก็แล้วเด้ เอ้ย ขึ้นมา
ใช่ เอานี่ก็เบรก
บังนี่
แต่หลายมันบังเฮาได้ เวลาเฮายู้แล้วมันสิบังเฮา โอ้ ได้จักพอแน่นี่นะ เฮาไปเอาตัวพุ้นเนาะป้าเนาะ เอาตัวเป็นอันนั้นน่ะเนาะ อันนั้นหยุ่งนี่ไว้เอาล้อยู้เอาเนาะ
ล้อเดียวนี่ก็ยาได้
เอายากับบัดพูนนั่นแล้ว ใช่หมออ้ายได้จ้ะ เมือเลยบ่น่ะ
อ้าว ไปอันละ
คือว่าเสียงปากเราพร้อมหั่นน่ะ
ไปเนาะ เนาะ ดีเนาะ
มัดไว้ซั่นบ่
เอามัดที่ได้ มัดได้
บ่ได้เว้าหมอนั่นแหละ
มัดที่แล้ว
เออ มัดไว้นั่นแหละ ข่อยว่ามัดเตี้ยไว้นั่นบ่
เอามันจังค้ำสองอันเนาะ
มันจังอยู่ติ เออ ป้าฉันเดี๋ยวเอาขมังมาตั้งพี้ก่อน
ตกขนาดน่ะ เออ เด้อ
เอามาหาบเอาโตนี้เฮาน่ะป้า มันเสียบง่ายแน่ มันม่อนแน่ อันนั้นมันเสียบยาก อันข้าวที่เฮาตัดน่ะ หลายเติบได๋นี่ มื้อนี้กะมีแต่ลมอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าบ่ได้มืดฟ้ามืดฝนปานใด คือเห็นลมอยู่ จักสิใดแหละ บัดเพิ่นมากะคือเว้าหั่นแหละ เอามาพี้เด้อ อันไม้หาบน่ะ หาบเอานำแน่ แล้วกะเอาล้อยู้นำแน่ ห่านลืมฮอดถุงมือแหละ บ่ได้ใส่ฮอดถุงมือ บ่ได้หาบแต่โดนเติบแล้วเนาะ อันน่ะ บ่าจนแห้งจนตกเกล็ดเลยพี่น้องเอ้ย ตกใส่เกล็ดเลย สิเป็นลอกคราบแล้วนี่ โอ้ หนักเติบแล้วนี่ หนักข้าวบ่หรือหนักข้าวบ่ฮู้ เบาเยอะเบานะ ไป โอ้ ทางนั้นยู้เมือน่ะ ไป <laughs> ระวังเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อ จักหน่อยกะตกคันนาได้นี่น่ะ ครั้งแรกได้เพิ่นยู้นี่ ไป ไปเมือซะ ระวังได้บาดแงกนะ <laughs> อุ้ย จักสิได้ฮอดไสได้พี่น้องเอ้ย ทางสาวนางเพิ่นเอาล้อมายู้เอา เดี๋ยวแม่น้องเตอร์สิหาบเอา ป้าใหญ่ มาเด้อป้าเด้อ เอาไม้ขนาดอันดักขะมังน่ะมาเด้อ ไม้คันดาวมาพี้ อึ๊บ ใส่ถุงมือบาดนี้ บ่ได้ใส่ หนักเติบได๋นี่ คือสูงแท้ โอ้ ขี้งอคนสิตกคันนาได้ เฮ็ดนำกันทุกขั้นตอนพี่น้องเอ้ย ทั้งเกี่ยวทั้งมัดทั้งขนนำกันเนาะ ซ่อยกันป้าลุงเอ้ยเนาะ ซ่อยเบิ่งเป็นกำลังใจให้แหละ เฮ็ดได้ซะ เอาเบิ่งจักมัดเฮ้ยของไผนี่ จักมัดนี่
สี่มัดนี่แหละ สี่มัดนี่แหละ หนักแท้ มันบ่นั่นปานใดแหละเนาะ
เหื่อแห้งบ่
ฝนตกใส่บ้านนี่แหละ
อยากชุ่มนะ คันฝนตกใส่มันอยากคือเหนียวๆนึง หลายแท้ ว่าแต่เอาน้ำมา ตกคันนาเรียบร้อยแล้วเฮ้ยเฒ่าน่ะ บ่เห็น นักขอนแน่บัดนี้ เอาสำคัญกับมันน้อยมันไงวะ ห่าน ขอเบาแล้ว
มาใส่ได้ไหมจ๊ะ
โอ้ ใส่บ่
ใส่ทางนี้แล้วมันนะ
เบาแล้ว เบาแล้ว
มาเสือของยันนะเสือมัน มันน้อยเลย น้ำคือจับมันใหญ่
บ่ได้บ่ คือทางนี้คือมันน้อย อึ๊บ ใส่เด้อ สู้เด้อ เอาเงาบอกมัน ดีป่ะ นักขอนห้านี่วะ
นักขอนห้าที่นี่สิ ไปเป็นที่เป็น
ง่ายก่อน ง่ายขามังก่อน ฮอดแล้วบ่เฮ้ยนายนะ อู้ย ไม้ขนดาวตัวนักแท้ป่านี่บ่ น้ำไม้ขนดาวก็พอแล้ว นักเลย
ก็บ่ได้หาบ่
ไม้ขนดาวมันยังหนักอยู่ บ่ได้หักกันนักเลย ปะลุงเอ้ย ตั้งกล้องไว้ก่อน เสียบเข้าก่อน ลมแล้ว หัวลมออกแล้ว ใส่แห้งนะ แม่เชื่อเพิ่นไปลงมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ออกไปนอกนำพ่อเพิ่น ไปเวียกนำพ่อเพิ่นแหละ เติมกองข้าวฮ้านเลยเพิ่นว่า ลงมาก็อย่าเนาะ ไฮ่เดียวแล้ว หนักแบบจัก ขอนใหญ่ครับ หนักขอนเลยเด้ โอ้ หนักเยอะ หนักแท้นี่ ตัวนี้ก็หนักขอนหลายกว่า หนักพี่น้องเอ้ย ได้ โอ้ ข้าวบ่แห้งอันนั้น ไป ป้าลุงเอ้ย หาบข้าวนำกัน เอ้า กลับมาเป็นกล้องหน้าก่อน ปกติย่างซื่อก็ยังเมื่อยแล้วเนาะ หาบข้าวตากแดด โอ้ย ยังหาบอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้อันนั้นเนาะ อยู่ทางเฮานี่กะยังใช้แบบโบราณอยู่ มันรถรางมาบ่ฮอด <coughs> มาบ่ถึง ก็เลยได้หาบเอาคือเก่า ไฮ่นั่นยังว่าได้ พอเอารถแก่เอา บ่แห้งเนาะ บ่สิได้ โอ้ หนัก ป้าลุงเอ้ย เหงื่อไหลไคลย้อย แดดส่องหน้าเลย ตกกว่าตกคันนาบ่กี้นี่ อย่าเพิ่นอยู่ บ่เคยอยู่เลาะ อย่าตกคันนา ฮะ เฮ้ย จัดเนาะ <laughs> เมื่อยแล้วกะยังแหนี่อยู่ จัดว่า เฮ้อ อยู่ยากวะ ตกคันนาบ่ <laughs> เกือบตกติ
เกือบตก
โตบ่แงกวะ <laughs> บ่อนเลี้ยวได้มันเลี้ยวยาก ฮึบ เขาลมมาแล้วมันพัดแล้วมันนึ่งลงมาติ เอาตอนมาก็จะเอาไม้นึ่งไป ฮ้อน ฮ้อนแท้นี่เนาะ ลมอยู่ก็เป็นฮ้อนบาดนี้ เอาฮ้อนบุดๆ ป้าลุงเอ้ย โอ้ย ไกลเติบได้นี่ กองข้าวก็บ่ได้เปิดผ้ายางออกเลย เปิดแล้วย่านปกบ่ทัน เวลามาแล้วก็คราวเดียว ปกแล้วบ่ทันนำ ก็เลยเปิดเลย ก็เลยปิดไว้เลยหั่นนะ พู้นแหละ ฟังเบิ่งมื้ออื่นมันแดด จั่งเปิดใหม่อีก มื้อนี้บ่ทันนะมื้อนี้ โอ้ย จักเหิงปานใดสิได้ปั่นพี่น้องเอ้ย ยามใด ได้ปั่นง่ายแค่ใดดอก ฮึบ ฮึบ ไกลเติบได้นี่ หนัก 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 โอ้ย ถอกไว้ไสได้บัดนี้ บ่ได้เรียนซ้ำเนาะ บ่ได้เด้นี่ เฮ้ย เฮ้ย งัวผู้ใด โอ้ย โอ้ย ยากเนาะ เดิน พวกลมพัด แล้ว ขนเอาข้าวก่อน โอ้ มื่นผาตังนี่แหละ สิล่มย้อนนี่แหละ เบิ่ง ยังงัวผู้ใด ขนบ่แล้ว อ่ะ ให้ลุงจ่อยเพิ่นมากอง ยังบ่มาอยู่ ไป หาไปก่อน นกกินนะ เหียนเบิดเลย หลายแท้
แล้วไวเนาะ
โอ้ แล้วไวกะวะ บ่ต้องฮ้อนใจฮ้อนก็ได้ มันบ่ตกหรอกป้าเอ้ย บ่ตกหรอกมื้อนี้ เอาค่อยหน่อยเอาอันนี้แล้ว มันหนัก ห่าน ห่าน มีแต่ลมได้สิพัดตกคะนา ฝนบ่ตกแต่คนสิตกคะนา บาดนี้ลมย่ำน่ะ อ๋อ เริ่มแฮงป้าลุงเอ้ย แฮงคักอ่ะ แม่ลูกอ่อน เก่งหลาย ชมเชยเด้อ ชมเชยเด้อ เก่งหลาย เก่งหลาย <laughs> โอ้ย มาเด้ป้าลุงเอ้ย ฮ้อนแดดเด้ อยากกินแนวเย็นๆ มีแฮงเด้ <laughs> ชมเชยข่อยว่า ชมเชย ชมเชย เก่งหลายว่ะ ຢູ່ໃສລໍ້ໄດ້ບໍ່? <laughs> ຂ້ອຍຢ້ານຕົກ. <laughs> ບໍ່ລອດດອກລໍ້ນີ້ນະ. ໂອ້ ໃສ່ວ່າໃສ່ຫຼາຍ ໃສ່ຫຼາຍກະເອັນລົງ ມັດກະບໍ່ແໜ້ນດີ.
ເອົາໄປໄວ້ປະ
ບໍ່ເດີ້ ກັບກ້າໄປບໍ່ລອດໄວ້ ຖ້າລຸງຈ້ອຍມາເດີ້ ບັດເອົາມາໃຫ້ລາວເມືອ ຈະເອົາມາ ມາ ຍັງ
ບໍ່ລອດໄດ້ກະເບິ່ງຊົງ
ບໍ່ລອດດອກ ໃສ່ຫຼາຍກະລອດເຮີ້ຍ ມັນເອັນລົງມາຂ້າງນີ້ ມັນໂຍດລົງມາຂ້າງນີ້ ໃສ່ຫຼາຍ ເອົາເທື່ອໜ້ອຍ ເອົາໄວ້ຢູ່ ປ້າຫັ້ນນະ ກໍເອົາເມືອບໍ່ໄດ້ ກໍໄດ້ແຕ່ເອົາໄມ້ກະດາມາຫາບເອົາ ນີ້ເດ້ ຫຼາຍຫາບເຕີບຢູ່ດອກ ເຂົາລໍ້ມາຢູ່ກໍໄດ້ຫຼາຍລໍ້ເຕີບຢູ່ ເອີຍ ຫາກັບຄົນໄດ້ຜູ້ລະຫາບ ມັນຜູ້ສາມຫາບສີ່ຫາບພຸ້ນແຫຼະ ເພື່ອຊິເບິດ ລໍ້ຢູ່ເອົານຳແນ່ ຫາບເອົານຳແນ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາມຍາກຕາມຊາຊີ້ແຫຼະເນາະ ຊາວໄຮ່ຊາວນາເຮົາ ຫຼັງສູ່ຟ້າໜ້າສູ່ດິນ ເປັນນ້ຳນີ້ນະ ມັນບໍ່ໄດ້ງ່າຍໄດ້ ປຽກປຽກ ໄມ້ຂະດາວລັກຂະມັງກັນໜັກຄືຫຍັງນີ້ ລາຍຫູລາຍຕາບໍ່ປະດຸງເອີຍ ຈຶ່ກໄປຈຶ່ກມາຢູ່ ເອົາ ພາໄປເຮັດວຽກເນາະ ເພິ່ນກໍບໍ່ຢາກມານັ້ນແລ້ວ ເມື່ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ພາຢູ່ຫ້ອງແອ ຕາກແອເຢັນແນ່ ບໍ່ມີໂອກາດດອກ ມີໂອກາດຊິໄດ້ຕາກແອເຢັນໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງດອກ ພາໄດ້ແຕ່ຕາກແດດນີ້ແຫຼະ ໄດ້ຕາກແດດຕາກຝົນນີ້ແລ້ວ ໄດ້ຕາກແອນັ່ງຂາຍເຄື່ອງເຢັນເດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າເຢັນບໍ່ຈັກ ມີແຮງບໍ່ຈັກ ນັ່ງຢູ່ໃນຫ້ອງແອ ຫ້ອງນີ້ມາດເຊເວັ່ນນີ້ ເວົ້າໄປເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມື່ອຍເລີຍ ຈົ່ມແລ້ວບັດນີ້ ຈົ່ມໄປແລ້ວ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ກໍເຝົ້າເມືອ. ໂອ້ ໜັກອີດອກ ໂອ້ ໜັກກະໜັກນະ.
มาอีกพู้นแหละ พูดละสองหาบพู้นแหละสิเบิดนี่ ไปค่ะป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวถือโอกาสจบคลิปเลยเนาะ ย่านป้าลุงเมื่อย ย่านพี่น้องเมื่อย พาแข่งแดดหลายกะ เอา ฝากเป็นกำลังใจให้แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขนข้าวขนน้ำก่อนเนาะ โอ้ย ใส่แฮงก่อน คลิปเปียกไทย อันข้าวก็จะขนบัดนี้เนาะ ไป ยังบ่ได้ดอก อีกจักหน่อย ผู้ละสองหาบก็เบิดดอกเนาะ ไป สำหรับคลิปนี้ลาป้าลุงไปเพียงส่ำนี้ก่อน แล้วพ้อกันอีกคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว สบายดีพี่น้องเอ้ย เนาะ โดย